สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูรสีสุดาคารศิรวงนะคะกับการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ของชั้นัธยมศึกษา,าปีที่2ค่ะกับการพบกันในครั้งนี้ของเรานะคะก็เป็นครั้งที่3แล้วนะคะขอให้เรียนตั้งใจฟังและตอบคำถามของครูท้ยคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาพูดกับนักเรียนเรื่องการตีความหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะอ่าทำไมเราจึงต้องมีการตีความหลักฐานทางเรือศาสตร์นะคะ หลักฐานทางบริษ,ษัทนั้นแม้ว่าจะมีความสําคัญมากเป็นเด็กษษก็ตามนะคะแต่โดยตัวหลักฐานเองอาจไม่มีความหมายหรือความสําคัญถ้าขาดการตีความโดยนักบริษ,ษ,ษัทหรือผู้ใช้หลักฐานนั้นๆน,น,นะคะดังนั้นการตีความหลักฐานจึงถือว่ามีความสําคัญต่อการศึกษาบริษ,ษัทเองค่ะซึ่งความสําคัญของการตีความนี้ก็แบ่งออกเป็น5ข้อด้วยกันมีอะไรบ้างนะคะอ่าข้อแรกเลยก็คือนะคะเพื่ออธิบายเรื่องราวที่ปรากฏในหลักฐาน เพราะหลักฐานที่ใช้ศึกษาค้นคว้าอาจเขียนโดยกล่าวถึงบุคคลหรือสถานที่หรือเหตุการณ์ไว้สั้นๆหรือบุคคลทั่วไปอาจไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดจึงจําเป็นต้องมีคําอธิบายค่ะยกตัวอย่างนะคะหลักฐานทงางประวัติศาสตร์นะคะที่คุณที่ได้ยกขึ้นมาให้นักเรียนลองตีความดูนะคะสุภาพนุสูตรที่1นึ่สบสองศกวอกนักสัตว์วันพุธขึ้น12ข้ามเดือน5ทรงพระรุกนาา ตัดเหนือก้าเหนือกระหม่อมสั่งว่าให้เอากฎหมายเหตุของพระโหนเขียนไว้แต่ก่อนและกฎหมายเหตุซึ่งหาได้แต่หอหนังสือแลเหตุซึ่งมีในพระราชวงศ์สวัสดาน,นั้นให้คัดเข้าด้วยกันเป็นแห่งเดียวให้ระดับสกสารดกันมาคุงกันบัดนี้นะคะซึ่งที่มาก็มาจากพระราชวงศ์สวดานฉบับกรุงกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐนั่นเองเราก็ต้องมานั่งตีความนะคะโดยเริ่มแรกเลยก็คือเรื่องของอะไรครับพุทธศักาอสาชัดพศใช่ไหม อ่าเอยปีศักราดเนาะอันเนี้ยก็คือเป็นของจุลศักราชดังนั้นน่ะเราก็ต้องตีความให้มันเป็นพุทธศักราชใช่ไหมคะเพื่อสร้างความเข้าใจในการศึกษาประวัติศาสตร์ว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ในช่วงปีพุทธศักราดที่เท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นจุลศักราดเราควรนําอะไรมาบวกมาลบคะเอาเลขหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดใช่ไหมคะ มาบวกนะคะพอมาบวกกับ1นึ่ี่สเนี่ยก็จะได้เป็นปีพุทธศักราช2 2 2 3สอ่าส่วนวันพุธเดือน5ขึ้น12บสอาเนี่ยถ้าแปลเป็นเอ่อวันที่นะคะก็จะได้เป็นวันพุทธที่10เมษายนทรงพคกรุณานะคะทรงพคกรุณาก็คืออะไร คนที่พระกรุณานี้เป็นใครนะคะเราก็ต้องทราบนะคะซึ่งในพระ,ะราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริญเนี่ยได้กล่าวถึงสมเด็จพระนารายมหาราชอ่าบอกว่าอะไรให้เอากฎหมายเหตุกฎหมายเหตุในสมัยก่อนเนี่ยกับปัจจุบันเนี่ยถ้าจะเทียบกันแล้วก็คือจดหมายเหตุนั่นเองนะคะจดหมายเหตุคืออะไรจดหมายเหตุก็คือการจดบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยการจดการจดบันทึกจดหมายเหตุเนี่ยมีการจดจากหลายๆฝ่ายใช่ไหมทีนี้ด้วยความว่าเขาต้องการให้มารวบรวมเป็นอันเดียวกันดังนั้นเขาก็เลยเอาจดหมายเหตุโหนจดหมายเหตุจากหอหนังสือและจากพระราชพงศ์พระราชพงศ์สวัสดีเนี่ยให้คัดเอามารวมเป็นเรื่องราวไว้ด้วยกันแล้วก็ให้เรียงลําดับพศเกิดขึ้นก่อนหลังนั่นเองนะคะข้อความนี้ก็แปลได้อย่างนี้ค่ะตีความได้อย่างนี้นั่นเอง การที่พระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐรวบรวมหลักฐานหลายฉบับทั้งจดหมายเหตุโหนหนังสือหอหลวงและพระราชพงศาวดารแล้วนํามาเรียบเรียงตามลำดับสักการะที่เกิดขึ้นก่อนหลังน่ะในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยานเนี่ยทำให้พระราชพงศาวดารฉบับนี้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือถูกต้องตามลำดับของสักการะและเหตุการณ์นั่นเองค่ะนะคะอ่าขอเสริมนะคะ ในจดหมายเหตุต่างๆเนี่ยก็จะนอกจากจะมีของอพระมหากษาัาตริย์หรือสำนักพระราชวางังอะไรต่างๆได้จดบันทึกไว้แล้วก็ยังมีชาวต่างชาตินะคะได้จดบันทึกเหตุการณ์ต่างๆไว้ด้วยดังนั้นเมื่อเราจะนำะจดหมายเหตุต่างๆมาศึกษาเนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่าเขาไม่ได้เป็นคนไทยอาจจะมีทัศนคติความเชื่อความคิด หรือวัฒนธรรมที่แตกต่างจากเรานะคะดังนั้นการเขียนเนี่ยก็ใส่ความรู้สึกของตัวเองเข้าไปดังนั้นเราจึงต้องเอา,อาสิ่งที่เราศึกษาเนี่ยมาตีความด้วยนะคะเพื่อความถูกต้องนั่นเองค่ะอันที่3ค่ะเพื่อวิพากษ์หรือวิจารณ์หลักฐานว่ามีความเที่ยงตรงไม่ลำเอียงเพราะหลักฐานที่มีการจดบันทึกกันไว้หลากหลายโดยเฉพาะผู้ที่เสียผลประโยชน์เนี่ยยอมไม่พอใจหรือบุคคลต่างชาติอาจมีมุมมองจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เช่นพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับวันวิตปีพุทธศักราช2182ได้กล่าวว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งเป็นโอรสของจกักรพรรดิจีนแต่ประพฤติตัวไม่ไม่ดีจึงถูกเนรเทศพร้อมน 2, คน2 0 0 0คนเดินทางทางทะเลมาถึงปัตตานีแล้วเดินทางต่อมาที่นครศรีธรรมราชกุยบุรีและมาสร้างเมืองพลิปพีหรือเมืองเพชรบุรีนะคะแล้วต่อมาก็มาสร้างเมืองที่อยุธยาซึ่ง จากหลักฐานเกี่ยวกับพระเจ้าอู่ทองที่วันวล,ลิตได้เขียนไว้เนี่ยแปลกมากนะคะขอ้อวิพากษ์วิจารณ์ก็คือไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะไม่เคยมีหลักฐานของจีนเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามีการเดินเรือพร้อมคนสองแสนคนเรื่องที่ว่าพระเจ้าอู่ทองสร้างเมืองเพชรบุรีก็ไม่ถูกต้องเพราะเมืองเพชรบุรีมีมาก่อนแล้วะะการวิาพากษ์หลักฐานจะทําได้ดีเพียงใดขึ้นอยู่กับการใส่รู้การขยันอ่านค้นคว้าและนําความรู้มาใช้นั่นเองค่ะ อันดับต่อมานะคะอันที่4นะคะก็ช่วยอธิบายความถูกต้องของหลักฐานได้นะคะเพราะหลักฐานอาจมีการเขียนข้อมูลผิดนะคะเช่นรับรู้มาผิดจดบันทึกผิดเข้าใจผิดเช่นมนวริศในพงศาว,วดารกรุงศรีอยุธยาปีพุทธศ 2, 2ักราช2182อธิบายว่าลำปางเป็นเมืองชายแดนระหว่างลานช้างและนครีธรมราชนะคะซึ่ง ดีเดวิดเคไวอาดได้อธิบายไว้ว่าข้อความนี้น่าจะไม่สมเหตุสมผลนะคะเพราะว่าลำปางเนี่ยไม่ได้อยู่ติดกับพรมแดนนครศรีธรรมราชนะคะลำปางอยู่ภาคตะวันภาคเหนือใช่ไหมแต่นครศรีธรรมราชอยู่ภาคใต้นะคะพร้อมกันนั้นเนี่ยก็ได้สันนิษฐานว่าวันวิริศอาจจะปิดวงเล็บผิดที่ที่ถวกควรปิดวงเล็บหลังคาว่าลานช้างหรือล้านช้างนั่นเองะคะอ่ะอันที่5ค่ะก็เพื่ออะไรเพื่ออธิบายหลักฐานให้ ขึ้นเช่นเกี่ยวกับตัวบุคคลสถานที่อะไรต่างๆเป็นต้นเองนะคะอ่าต่อมาทีเรามาดูตัวอย่างการตีความหลักฐานทางปติศาสตร์ค่ะสกสาราด0 0ดร้มียศกนะคะสมเด็จพระบรมราชาธิราชโอ๋ขออภัยคะ่ะเขียนผิดพระบรมราชานณะลูกบรมราชาธิราชเจ้าเสวยพระราชสมบัติและสมเด็จพระราเมศวรเจ้าผู้เป็นพระราชกุมารท่านเสด็จไปเมืองพิษณุโลก ครั้งนั้นพระเนรพระพุทธเจ้าพระพุทธครั้งนั้นพระเนตรพระพุทธเจ้าพระชินราชตกออกมาเป็นพระโลหิตนะคะที่มานะคะก็คือพระราชพงศ o ดา n กรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐมาแล้วนะคะก็คือเหตุการณ์ก็คือพระเนตรของก็คือพระเนยน้าตาไหลพระพุทธรูปเนี่ยน้าตาไหลเป็นเลือดใช่ไหมเอมันเป็นไปได้ไหมทีนี้เราต้องมาตีความหลักฐานค่ะ เริ่มแรกเลยก็คือเรื่องของสกราชใช่ไหมลูกอ่าสการาแปดร้อยนะคะเป็นจนลุลสกราชค่ะถ้าเราเที่เป็นพุทธสกราชเราก็ต้องเอาหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยมาบวกกับแปดร้อยใช่ไหมก็จะกลายเป็นปีพุทธศักราชเท่าไหร่ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดสมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้าหรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองเจ้าสามพระยานะคะ เสวยร,ราชสมบัติระหว่างปีพุทธศักราช1967ถึง1991สมเด็จพระ,าพร,ะราเมศวรเจ้าเป็นตำแหน่งพระมหาอุปราชต่อมาท่านก็ได้ขึ้นครองราชสมบัตินะคะและมีพระนามว่าทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถในปีพุทธศักราช1991ถึงปี231ท่านได้เสด็จขึ้นไปเมืองพิษณุโลก หลังจากพระมหาธรรมราชาที่สีบร,รมปานสวรรคตรนะคะสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองก็โปรดให้พระรามสีสวนขึ้นไปเมืองพิษณุโลกแต่ทีนี้โปรดให้ไปเนี่ยมันก็มีข้อความถึงแค่นี้ทําไมถึงไปหลักฐานก็ไม่ได้กล่าวไว้นะคะดังนั้นนักประวัติศาสตร์เนี่ยจึงได้อธิบายหรือตีความจากหลักฐานที่มีอยู่ซึ่งเป็นการสันนิษฐานเพื่อให้เข้าใจว่า ท่านขึ้นไปเนี่ยอาจเพื่อเยี่ยมพระญาติฝ่ายพระราชมารดาหรือไปปกครองโดยมีผู้สําเร็จราชการเพราะพระรามใสวนทรงมีพระชนมยุเพียงเจ็ดพรรษาในเรื่องพุทดชินราชมีน้าพระเนตรไหลออกมาเป็นโลหิตไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมคะนักเรียนถ้าพิจารณาในแง่ของวิทยาศาสตร์นะคะแต่ข้อความนี้นะคะนักประวิติศาสตร์เนี่ยก็ได้ตีความไว้ว่าเป็นการเปรียบเทียบว่าราชวงศ์พระร่วงหมดอํานาจหลังจากปกครองมาร่วม200ปี ต้องเป็นประเทศสาชของอาณาจักรอยุธยาทําให้พุทธชินราชเศร้าโศกจนน้าพระเนตรไหลเป็นโลหิตเดิมเคยตีความว่าเป็นการสิ้นสุดราชวงศ์พระร่วงนะคะแต่ปัจจุบันอธิบายว่าราชวงศ์พระร่วงยังปกครองเมืองสุขโขทัยอยู่ต่อมาจนกระทั่งปีพุทธศักราช2006จึงหมดอํานาจไปเพราะในปีดังกล่าวสมเด็จพระบรมไตรโลก,กนาถเด็จขึ้นไปปกครองที่เมืองพิษณุโลกซึ่งรวมสุขโขทัยเข้าด้วยกัน นั่นเองและโปรดให้สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สามปกครองที่กรุงศรีอยุธยาทําให้เมืองพิษณุโลกกลายเป็นราชธานีหรือเมืองหลวงหลวงอยู่ระยะหนึ่งนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นการตีความข้อความอันนี้ว่ามีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเอาเรามาดูอันตีความอันต่อไปเลยนะคะสะเด็จทรงช้างค่ะเดี๋ยวขอโทษนะคะนักเรียน รูก็โอ๊ยสับสนนะอ่ะอีกนิดนึงขออภัยเสด็จทรงช้างต้นพญาชัยยานุภาพเสด็จออกรบมหาปร,ราชตําำบลหนองสาหลายแลได้ชนช้างด้วยพระมหาปร,ราชนั้นครั้งนั้นมหาปร,ราชขาดคอช้างตายในที่นั้นที่มานะคะก็คือพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐนั่นเองนะคะข้อมูลที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะได้กล่าวถึงใคร อันนี้จริงๆแล้วไม่มีนะอันนี้เขาวงเล็บให้เฉยนะคะจริงๆเราก็จะมีแต่ข้อความตรงนี้เองนะคะข้อมูลที่กล่าวนี้เขาได้กล่าวถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะซึ่งเสด็จช้างเสด็จทรงช้างต้นก็คือพระยาชาัยนุภาพแล้วนํากองทัพไปต่อต้านกองทัพของพระมหาปราชของพมาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงชนช้างหรือทํายุทธหัตถีกับพระมหาปราชา แล้วทรงฟันพระมหาประชาด้วยพระแสงของงาวขาดคอช้างขาดคอช้างคืออะไรก็คือทรงฟันพระมหาปราชญ์ขาดบนคอช้างจนสิ้นผชนนั่นเองนะคะการตีความในเหตุการณ์นี้ก็คือการได้ชัยชนะด้วยการชนช้างหรือทำยุทธาถีค่ะซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านเป็นใครนะท่านเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยเนาะท่านได้อธิบายไว้ว่า ในชมพูทวีปหรืออินเดียเนี่ยถือเป็นคติมาแต่สมัยโบราณว่าการชนช้างเป็นยอดความสามารถของนักรบด้วยเป็นการต่อสู้กันตัวต่อตัวและแพ้ชนะกันด้วยความกล้าหาญและความชำนาญในการขับขี่ช้างชนดังนั้นถ้าหากพระมหากรรษัตริย์พระองค์ใดทรงทำยุทธหัตถีชนะก็ถือว่ามีพระเกียรติยศสูงสุดถึงผู้แพ้ก็ยกย่องว่าเป็นนักรบแท้นั่นเองค่ะเหตุการณ์นี้นะคะโอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนักเรียนอ่า ด้วยความสําคัญของความเชื่อนี้นั่นเองนะคะ,อะของเหตุการณ์เนี่ยของเหตุการณ์ในการได้ชัยชนะในการทํายุทธหาถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชปัจจุบันรัฐบาลของไทยเราเนี่ยก็ได้กําหนดให้วันทํายุทธตถีซึ่งได้คํานวณวันเวลาแล้วนะคะตรงกับวันที่18มกรานะคะของทุกๆปีเนี่ยเขาก็เลยตั้งให้เป็นวันกองทัพไทยนั่นเองค่ะเห็นไหมคะเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะก็มีความเกี่ยวข้อง กับชีวิตของเราเกี่ยวข้องกับวันสําคัญต่างๆที่ปรากฏขึ้นอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันนั่นเองค่ะอ่าต่อ,ตอมานะคะครั้งนั้นยังหาผู้จะทํานาไม่ได้อาหารกันดานข้าวสารสำเพาขายลังละสามบาทถัทงละตําลึงหนึ่งบ้างถังละหบาทบ้างยังทรงพระกรุณาด้วยปีชายาน อุตสาหเลี้ยงสัตว์โลกทั้งปวงแลพระราชทานวัททาลังกาพรเสื้อผ้าเงินตราจะนับประมาณมิได้จนทุกพระทัยออกพระโอดว่าบุคคลผู้ใดเป็นอาทิคือเทวดาบุคคลมีฤทธมาประสิทธ์ิมากระทําให้ข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ขึ้นให้สัตว์โลกเป็นสุขได้แม้นผู้นั้นจะปรารถนาพาหาแห่งเราข้างหนึ่งก็อาจตัดบริจาคให้แก่ผู้นั้นได้ความกรุณาเป็นความสัตย์ชนิดอ่า พระราชพงศสาวดานกรุงทนบุรีฉบับพันจันทนมาวอตรวงเล็บเจิมนะคะข้อความที่ยกมานนี้นะคะเป็นเรื่องราวสําคัญเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ในสมัยไหนนักเรียนนักเรียนเห็นภาพไหมลูกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชใช่ไหมแสงว่าอยู่ในสมัยกรุงทนบุรีนั่นเองซึ่งเหตุการณ์นี้ข้อความนี้นะคะหมายถึงปีพุทธศักราช2311ค่ะ เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงย้ายราชธานีมาอยู่ที่กรุงธนบุรีแล้วทรงพบว่าราษฎรอดอยากเพราะทำนาไม่ได้เนื่องจากมีการสงครามต่อเนื่องกันมา2-3ถึงปีข้าวมีราคาแพงมากเรือสำเภาที่บรรทุกข้าวสารมาขายขายถังละขายซึ่งขายถังละสามถึงห้าบาทค่าเงินในสมัยนั้นนะถัะงละเนี่ยก็คือประมาณ15กิโลกร,รมัมค่ะนักเรียน ซึ่งนับว่าแพงมากนะคะในยุคนั้นสำสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยก็ทรงสงสารราษฎรก็เลยทรงซื้อข้าวสารแจกนะคะแล้วก็ให้เสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆแล้วก็เงินตราแก่ราษฎรเป็นจานวนมากแล้วก็มีพระราชดำรัสว่าถ้าผู้ใดมีฤทธิ์เช่นเทวดาสามารถทําให้ข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ได้ก็คือให้ข้าวปลาเนี่ยมีพอกับความต้องการให้กับประชาชนน่ะให้ประชาชนไม่อดอยากนะ ทำให้คนเนี่ยมีความสุขเนี่ยแม้ว่าผู้มีฤทธิ์นั้นต้องการแขนข้างหนึ่งของพระองค์ก็ทรงยินดีตัดบริจาคให้ก็คือใครก็ได้ที่เข้ามาช่วยให้เหตุการณ์ในบ้านเมืองตอนนี้มันดีขึ้นเนี่ยต่อให้ต้องการแขนท่านเนี่ยท่านก็ยอมตัดแขนให้ข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนี่เองนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาที่คุณอย่างสูงยิ่งนะคะของพระมหากษัตริย์ไทยของเราเนาะนะคะซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจํานั่นเองนะคะ ในสมัยนั้นเนี่ยเรื่องราวความอดอยากขาดแคลนข้าวปลา,าหารนะคะถือเป็นเรื่องใหญ่นะคะซึ่งในสมัยธนบุรีเนี่ยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยทรงแก้ปัญหาโดยให้พ่อค้าชาวต่างชาติน,ะนำข้าวบรรทุกเรือสำเภามาขายแล้วก็ทรงซื้อข้าวจากพ่อค้าสำเภาจีนในราคาแพงแล้วก็พระราชทานให้แก่ข้าราชาการทหารพลเรือนคนละหนึ่งถังต่อ20วันแล้วก็ให้เสื้อผ้าแก่ราษฎร แล้วก็ส่งเสริมให้ราษฎรเนี่ยทำนาแก้ปัญหานะคะโดยให้ทำนาปีละสองครั้งทั้งนาปีและนาปังเพื่อให้มีข้าวเพียงพอกับความต้องการน,นั่นเองด้วยพระปิชาสามารถนี้นะคะกะ็การที่ท่านยอมซื้อข้าวในราคาแพงเนี่ยทำให้เกิดอะไรขึ้นตามหลักเรศร,รษฐศาสตร์ก็คือคนเห็นพ่อค้าเนี่ยหเห็นว่าอุ้ยได้ขายข้าวได้ขายก็จากตอนแรกมีมาขายแค่คนสองคนก็แห่กันมาเยอะทีนี้พอมาพอพ่อค้ามีเยอะใช่ไหมคะพ่อค้าข้าวมาเยอะเนี่ย ก็ทําให้เกิดอะไรขึ้นนะคะนักเรียนก็ขายข้าวไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันมีคนมามีความต้องการขายเยอะอะทีเนี้ยเขาก็เลยต้องลดราคาลงก็เป็นมันก็เลยทําให้ข้าวเนี่ยจากต,ตอนแรกแพงๆเนี่ยก็ราคาก็ลดลงเห็นไหมคะก็อันนี้ก็คือเป็นความเป็นพระปีชาสามารถของการแก้ไขปัญหาของพระมหากษัตริย์ไทยของเรานั่นเองนะคะอ่าทีนี้เรามาดูการตีความหลักฐานทางบริษัทของนักบริศศตร์ที่ดีเนี่ยก็มีลักษณะสําคัญดังต่อไปนี้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะต้องไม่ตีความบิดเบือนหลักฐานค่ะและต้องเป็นคนที่มีใจเป็นกลางปาจักดอักติค่ะไม่นําค่านิยมของตนไปตัดสินอดีตไม่นําความรู้ของตนเองเข้าไปปะปนกับการตีความมีวิจารณญาณในการกันกรองความจริงอย่างรอบคอบค่ะ,ะทีนี้หลักฐานทางโบราณศาสตร์ที่สร้างขึ้นโดยคนไทยและชาวต่างชาติมีความสําคัญแตกต่างกันนะคะอันนี้ข้อสําคัญเลย เพราะหลักฐานทางโริศาสตร์ที่สร้างขึ้นโดยคนไทยจะเข้าใจวิถีชีวิตความเป็นอยู่ลักษณะสังคมประเพณีและวัฒนธรรมของคนไทยแต่มักจะเขียนในแง่ดีสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของพระมหากษัตริย ส่วนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สร้างขึ้นโดยชาวต่างชาติอาจเขียนด้วยความไม่เข้าใจในความเป็นไปของสังคมไทยในด้านต่างๆแต่สื่อถึงมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยในขณะนั้นค่ะค่ะสำหรับการเรียนของเราก็เดินทางมาถึงสิ้นสุดแล้วนะคะกับการเรียนเรื่องการตีความหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยังไงแล้วขอให้เรียนตั้งใจเรียนนะคะแล้วเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะแล้วขอให้เรียนตอบคำถามคุณครูนะคะ ห้ามลอกกันเป็นเด็ดขาดนะคะคำถามของคุณครูม,มีอยู่ว่าขอให้นักเรียนไปค้นคว้าหลักฐานที่กล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญในสมัยอยุธยาหรือสมัยธนบุรีมาคนละหนึ่งเหตุการณ์แล้วให้นักเรียนตีความหลักฐานจากสิ่งที่นักเรียนเลือกมานั้นอ่า ขอให้นักเรียนนะคะค้นหาหลักฐานที่กล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญในสมัยอุทยาและสมัยทนบุรีมาอย่างละหนึ่งเหตุการณ์แล้วให้นักเรียนตีความหลักฐานที่นักเรียนนำมานั้นให้ถูกต้องตอบคําถามของครูในเฟสกลุ่มด้วยนะคะขอให้เรียนมีความสุขกับการเรียนและพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ